เรื่องของฟ้าฝนกันบ้างค่ะช่วงนี้บ้านเราก็ได้รับอิทธิพลจากฝนที่ตกเข้าสู่ประเทศไทยนะคะแล้วก็มีหลายจังหวัดที่ได้รับผลกระทบซึ่งในส่วนของจังหวัดสงขลาค่ะปรากฏว่าฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาส่งผลกระทบกับชาวสวนที่กรีดยางไม่ได้มาเป็นวันที่ 5 แล้วค่ะทำให้ขาดรายได้ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาเตือนพื้นที่เสี่ยงให้ระมัดระวังดินถล่มน้ำป่าไหลหลากแล้วก็สั่งเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ช่วงนี้นะคะที่จังหวัดสงขลาอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นค่ะได้ทำให้เกิดฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนแม้จะยังไม่มีรายงานนะคะเรื่องของน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นแต่ก็ได้ส่งผลกระทบกับชาวสวนยางอย่างหนักเพราะฝนที่ตกต่อเนื่องหลายวันทำให้ชาวสวนไม่สามารถกรีดยางได้มาเป็นวันที่ 5 นะคะส่งผลให้หลายครอบครัวขาดรายได้และผู้ที่กระทบหนักที่สุดก็คือผู้ที่อาชีพรับจ้างกรีดยางค่ะซึ่งบางครอบครัวต้องอาศัยอยู่ในขนำภายในสวนยางพาราพ่อแม่ลูกไม่สามารถออกมาได้นะคะเพราะว่าฝนตกและต้องหยุดกรีดยางมาอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นวันที่ 5 แล้วและยังคงต้องหยุดกรีดยางแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกหลายวันจนกว่าสภาพอากาศจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ขณะที่ทางด้านของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาได้มีการแจ้งเตือนให้พื้นที่เสี่ยงของจังหวัดสงขลาค่ะที่อยู่ใกล้เชิงเขาหรือว่าเคยเกิดน้ำป่าไหลหลากให้เฝ้าระวังผลกระทบที่เกิดจากน้ำป่าไหลหลากตลอด 24 ชั่วโมงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะคะตามที่ได้มีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะได้มีการรายงานสภาพอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนคลื่นลมทะเลบริเวณอ่าวไทยห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กก็ควรที่จะงดออกเรือในช่วงที่มีฝนตกหนักด้วยค่ะ